ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมเรนนี่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่น Albion ของผมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ โดยคลิปที่ผมกำลังจะเปิดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการต่อสู้นะครับ ที่ผมมักจะใช้เวลาที่ผมไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ในปาร์ตี้นะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนนะครับ โดยวิธีเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ต้องค่อนข้างใช้เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วก็ใช้จิตวิทยานิดนึงนะครับ ในการเล่นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เจ็ดสอง
มีสเต็กด้วย
มีลองโบ กิลซี
มีลองโบด้วย
มามามามีเรื่องแล้วครับ
เป็นธงขาว เป็นธงขาวคุณเล่นเป็นธงขาวเป็นธงขาว
มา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 
ให้ผมบีบคอปะ
เอ่อมีเดนกีเทียบแปดตัวหนึ่ง
ฮิวอยู่ไหนเนี่ย ผมไม่เห็นฮิวมัน
มีมีมันมีฮิวมันมีฮิว
จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยพยายามที่จะเช็คฮิวของไอ้ฝั่งศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ผมก็พยายามเช็คเช็คเช็คจนผมอะเช็คเจอนะครับ ผมก็เลย mark หัวเป็นหัวเขียวไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแผนของผมในการที่จะเล่นกล่องเวลาที่ผมใช้ประจำนะครับ คือเราจะเป็นต้องยืนอยู่ขอบขอบ ขอบขอบวงนะครับ เพื่อให้ damage ฝั่งศัตรูเนี่ย มันมาตีเรานะครับ แล้วเราค่อยวิ่งออกไป อ่านอกวงนะครับ เพื่อทำให้ healer ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยเขาตามมา ตามมาช่วยฝั่งตรงข้ามเอ่อฝั่งเราไม่ได้นะครับ ยังไงอะก็คือแบบ damage ของฝั่งศัตรูนะครับ มันจะมาตีเราใช่ไหมแล้วทีนี้ heal มันก็จะคอย heal นะ แต่ถ้าเราวิ่งออกมาเนี่ย จน damage ฝั่งเขาเนี่ยประมาทแล้วก็ วิ่ง วิ่งตามกันออกมาไม่แบบไม่ดูอะไรเลยเนี่ย ก็เราก็สามารถสู้ได้นะครับ แต่ในคลิปเนี่ย เห็นได้ว่าทีมผมเนี่ยเขาเขาเข้าไปอยู่กลางวงเลยนะครับ จะเรียกได้ว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรคุยนัดคุยกันไม่ ไม่ไม่ตรงกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนเหมือนกัน เพราะว่าการที่ทีมเราตายไปคนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้มันคิดว่าโอเคเราน่าจะสู้มันไม่ได้นะครับ โอเคทำให้เพื่อนผมเนี่ยตายไปในที่สุดนะครับ ซึ่งผมตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะต้องตายแล้วนะครับ ผมก็เลย โอ ซี แม่งเลยนะครับ แต่ว่า มีรองเท้า demon นะนะ หนีอยู่แล้วหนีได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค ในจุดจุดนี้เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นนะครับเขาก็คงจะเลือกที่จะถอยหนีแล้วนะ แต่ผมมีแผนนะครับ ก็คือผมตั้งใจ เหมือนอย่างแรกเลยนะ คือผมตั้งใจว่าจะให้ฝั่งศัตรูเนี่ยมาตีเราจนเราอะ จนคิดว่าเราเนี่ยสู้มันไม่ได้แน่ๆนะครับ คราวนี้ผมก็เลยขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ขอบวงนะครับ แต่พี่สาวผมอีกคนหนึ่งเนี่ย ผมมันไม่ได้บอกเขานะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าโอเค เดี๋ยวผมจะลอง อ่าใช้แผนนี้คนเดียวดูก่อนนะครับ ให้มันคิดว่าเราเนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับ โอเค แต่วิธีนี้เนี่ยต้องอีกฝ่ายเนี่ยต้องแบบเก็บกล่องยังไม่หมดนะ เห็นปะ วิธีการดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นขอบใช่ไหม เวลาที่เราไปยืนอยู่เนี่ย มันจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ ข้างๆชื่อเป็นรูปดาบแบบนั้นนะครับ เราก็พยายามยืนอยู่ขอบขอบวงให้ได้มากที่สุดนะ อย่าไปยืนแบบใกล้ตรงกลางเกินหรือใกล้เกินไปนะครับ เราก็พยายามดูด้วยนะว่า อ่า healer ของเขาเนี่ยมันอยู่ไหนนะ สังเกตได้ว่าเนี่ยเห็นไหม เขาพยายาม พยายามตีผม จนแบบ healer มันหลุดออกมาแล้วนะ แต่ไอ้ฝั่งตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างขี้กลัวนะครับ เพราะว่าเพื่อนมันไม่ได้ตามมา มันก็เลยกลัว ทำให้แผนผมเนี่ยยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เห็นปะ มันตามมาฮิวจนแบบ จนแบบมัน มัน มันหลุดไปนะครับ ทำให้ผมต้อง ต้องเริ่มแผนใหม่ ผมก็เลย ล่อต่อไป ซึ่งมาคราวนี้เนี่ย ผมอะได้นัดกับพี่สาวเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยตั้งใจว่า healer อะมันน่าจะไม่สนใจละ ผมก็เลยให้พี่สาวคนนึงเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ เพื่อให้โดน skill ทั้งคู่ และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวใจเย็น
เอาแพรวิ่งไปแพรวิ่งไปแพรวิ่งไป
ทาน มันจะอร่อยเกินเดี๋ยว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 
เตรียมเตรียมเตรียมหันกลับมา skill ใจเย็นนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
รอรอรอ
แป๊บนึงนะขออีกนิดนึงได้ไหมอุ้ยติดอีก
อ่าอ่าได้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 
เดี๋ยวมันจะอร่อยเกินไป
โอเคพร้อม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 
รอรอ คุณแพรกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด
ขอวอล์กนิดนึงนะ อุ้ยโดนกิวซิกตบว่ะ
วอล์กเลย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  มาตรงนี้แหละ
จะไม่มีอีกแล้วร้านข้าว
ได้ตัวหนึ่ง
เออ
อือแพ้เพจก่อนนะคุณเลน คุณเลนแพ้เลือดเหลือยี่สิบ
โอ้เจอเฮวอะไรวะนั่นน่ะ
ซึ่งในไฟล์นี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยพยายามเปิดแดงนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ดาบเนี่ยมันกำลังเปิดแดงอยู่ทางขวานะครับ ผมจะซูมให้ดู คือแม่งเปิดแดงตอนที่ผมไม่รู้ตัว ทำให้ผมต้องแบบว่าสู้กับมันทั้งๆที่แบบเลือดผมแบบไม่เต็มแล้วมันเลือดเต็มอยู่เงี้ย แล้วมันก็มีฮิวด้วย
เชี่ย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 
ได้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 
ผมไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน
แพ้หนีหนีหนี เอา
หนีได้ปะหนีได้ปะหนีได้ปะ
ถอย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 คุณเลนถอยแพ้เซฟได้แพ้มีหัวอยู่
คราวนี้ผมก็ต้องรีจริงๆแล้วเพราะ skill ผมหมดแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนี่ยเขากำลังมาเติมนะทำให้ผมต้องต้องรี แล้วพอรีกลับมานะเห็นปะดาบเนี่ยเลือดมันอะใกล้เต็มแต่เลือดผมอะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันกำลัง loot ของเพื่อนมันอยู่ ซึ่งผมจะไม่ให้มัน loot
คุณเลนคุณเลนโดนแล้วคุณเลนโดนคุณแบร์ซอโดนคุณแบร์ไม่ใช่ไม่ใช่คุณแบร์คุณเลนโดนโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้เออ
นี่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 มันเลือดเหลือน้อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮิวมันลงฮิวมันลงโฟกัสฮิวโฟกัสฮิว
เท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 ได้ได้ขอห้าวิ
เดี๋ยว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  เอาวะ
เอาแล้วโฟกัสฮิวเลยเดี๋ยวผมจะโฟกัสดูสอด
ดูสอดตายแพ้กดหัวแพ้กดหัวให้
กดกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตาย
สวยสวยสวยตายตายตาย
ยูตาย
หกวิหกวิผมถึงจะมีนี่เอาเอามันเลยเลยยี่เลยยี่นี่เลย
แพ้มีอันติสองวิ
มาซอเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างในช็อตเมื่อกี้เนี่ยมันมีสะเก็ดเลือดออกมานะครับทำให้ผมรู้นะว่ามันอยู่ด้านบนนะครับ
แพ้ต้องไปเก็บของแพ้ต้องไปเก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บของซอเก็บของเก็บของเก็บของ
ยี่นี่มันโดน โดนผม
เรียบร้อย
โอเค ทั้งหมดนี่ก็คือการต่อสู้ใน fight fight นี้นะครับ ก็คือเป็นแผนที่ อ่าต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรใช้ รูปแบบการล่อซื้อนิดนึงนะครับ ก็คือต้องทำให้เขาคิดว่าเราสู้เขาไม่ไหวนะครับ แล้วค่อยดึงเขาออกมาเล่นเรื่อยๆโดยการยืนอยู่ขอบ ขอบกล่องนะครับ ใครจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ ก็เป็นวิธีที่อ่าระดับความเสี่ยงก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เป็นนะครับ ก็จะตายง่ายๆเลย คือคุณต้องมี skill ในการหนีนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใช้วิธีนี้ หรือว่าคุณต้องมั่นใจนิดนึงนะครับว่า คุณจะไม่ตาย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ